ลงให้พ่อตาไป ผมบ่เอา ต้องจะใส่ครับพ่อ
นะ
ต้องจะพูดเลยติ
แม่ก็ลูก
แล้วก็จะพี่เลยติขา
พี่
อืม อืมค่อยๆย่างเอาเนาะ
มันไปถือยาคายาแล้วมันได้เกิดมะเร็ง
อ๋อเลยตัดออกเลย
หมอได้ที่แรกเขาปาดฝ้าตีน
อ๋อ
ขูดบานนี่ ไอ้นึงเตียงไว้โอ้ย เรื่องห้องเรื่อง มันเจ็บ
มันเป็นขาเทียม พ่อเป็นใส่ขาเทียม ตัดอ้อย พ่อเป็นมาหลายปีแล้วเจ๊
4 ปี 5 ปี
อ๋อ เช็คอ้อยนะครับ เช็คอ้อยนี่ ผมตัดแล้วนะ ผมตัดแล้วจากนี้มานี่ เจ้าให้พ่อตาเลยนะ ผมบ่เอา ลงให้พ่อตาไป ผมบ่เอา ผมบ่เอาเด้อ นับใส่บวกไปเพิ่นแล้ว